อันนี้แมวนำโชค นี่ Lucky Cat นะครับสัญลักษณ์ของเขาแมวนำโชคทุกคนจะทุกบ้านจะต้องเลี้ยงแมวครับบ้านเขาครับ แมวจะนำโชคให้เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง ทุกคนเลยนะครับทุกงวดด้วยจะต้องแบ่งผมด้วยนะครับ ดูว่ารูปแมว แมว3ตัวเลยนะครับตัวที่
นี่ดูตัวไหนจะปล่อยก่อนนี่ตัวนี้
โอ้โห สัญลักษณ์ทีมงานของเขาเสื้อสีดำนะครับพื้นดำ ข้างหลังนี่จะเป็นลายเส้นนะครับเป็นรูปว่าวแล้วก็เป็นรูปแผนที่ต่างประเทศโอ้โหไม่รู้ประเทศไหนแผนที่อิสราเอลแผนที่โอ้เยอะแยะไปหมดงงไปหมดเลยครับ
นี่คนนี้ งมเลย ไม่รู้อะ
ตอนนี้พร้อมยังครับ
พร้อมยังครับ
พร้อม พร้อมยังนักวิ่งพร้อมหรือยังครับ
ว่าวตัวที่8 ของคุณ
ถ้าพร้อมครับ ขึ้นเลยครับ
ตั้งลำเลยครับ แมว โอ้โหเป็นอะไรนะครับ
เดี๋ยว เอาขึ้นอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้
โอ้
ขึ้นไหม
แกไปดึงไง
หักเลยดิ
แกไปดึงไงถ้าไม่ดึงไม่หักหรอก
โอ้ หักยัง
กินได้ดิ เจได้เมียอยู่อะไรเนาะ
ไม่ขึ้นแล้วครับไม่ขึ้นแล้ว อ๋อไม่ขึ้นแล้วครับไม่ขึ้นเลยครับ
เป็นอะไรเอ่ย